3นะครับ โรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปางครับ เจอกับ
ผู้ชนะไปนะครับ ก็จะมีรอบคัดเลือกมาตั้งแต่วันศุกร์นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นรอบชิงชนะเลิศในวันอาทิตย์นี้นะครับ
ครับ
ก็จะเป็นดนัยเจริญช่างครับ ธนายุทธพาหวนแล้วก็หนกพันธ์นะฮะ แก้วงามอรุณจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะ ส่วนโรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปางนะครับ ธนพลวงล่าวันชนะธรรมปัญญาสลันแสงปวงครับ จะเป็นการสตาร์ทโดยใช้ block start นะครับ จากเอลเก้ timing นะฮะ ออกไปแล้วนะครับ สมบูรณ์ทั้งคู่นะครับ ถ้าเกิดมีฟาวล์ด้านเทคนิค หมายถึงว่า คลิปหลุดหรือว่ารถจักรยานมีปัญหานะฮะ
ครับ
ทีมไหนที่ฟาวล์นะครับ จะได้ทำการสตาร์ทใหม่อีกหนึ่งครั้ง แต่ถ้าครั้งที่2ก็คือไม่ได้แล้วนะครับ ตามกติกาจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ ตอนนี้ดูเหมือนทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ จะนำอยู่นิดๆนะครับ อันนี้เป็นคู่ชิงที่3เหรียญทองแดงนะครับ ลองมาดูไม้สุดท้ายนะครับ
ตอนนี้
ธนพลวงล่าของลำปางจะดึงกลับมาได้หรือเปล่าโอ้โห
แต่ละทีมสละยานไปแล้ว1นะครับ
ใช่ครับนำคนละหนึ่งรอบแล้วก็ต้องเฟดตัวเองออกไปเลยนะครับ คนที่2ก็รับไม้ต่อไป แล้วพอครบรอบปุ๊บก็ต้องออกไปนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนำต่ออีกหนึ่งรอบ โอ้โห สูสีมากนะครับคู่นี้
ดูจากเวลาครับใกล้เคียงมากครับวัดกันที่คนสุดท้ายนี่แหละครับ
นะ แล้วก็เป็นลำปางนะครับ เฉือนขึ้นมานิดนึงนะครับ ธนพลวงล่าดึงกลับมา ดูว่าไม้สุดท้ายนะครับดนัยเจริญช่างจะยื้ออยู่ไหมครับ เป็นลำปางนะครับ โอ้โห เฉือนกันเข้าไปนะครับ